ในช่วงที่ผ่านมาฮะหลายท่านอาจจะได้รับอีเมลนะครับเป็นการชวน คลิกเพื่อรับคริปโตเคอเรนซีสร้างรายได้ passive 25-30% ต่อปีผมเข้าใจว่าคนที่พอรู้เรื่องของการลงทุนเนี่ยเวลาเห็นพาดหัวอะไรประมาณแบบนี้เนี่ยก็จะมีความระมัดระวังอยู่แล้วเนี่ยนะครับแต่บางคนก็บอกว่าเอ๊ะเนี่ยอีเมลต่างๆมันดูน่าเชื่อถือมากเลยนะ ทางฝั่งของตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยเองนะครับก็ออกมาเตือนผู้ลงทุนครับว่าอย่าไปหลงเชื่อนะครับผู้ที่แอบอ้างเป็นตลาดหลักทรัพย์นะครับผ่านอีเมลหลอกลวงชวนลงทุนโดยตามที่มีกลุ่มมิจฉาชีพนะครับได้แอบอ้างชื่อจริงๆนอกเหนือจากตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยก็มีองค์กรต่างๆอีกหลายแห่งนะครับที่โดนแอบอ้างด้วยเช่นกันเนี่ยส่งอีเมลไปหลอกลวงนะครับทั้งผู้ลงทุนทั้งประชาชนทั่วไปเพื่อชักชวนให้มาร่วมลงทุนนะครับแล้วก็ชวนให้มีการคลิกลิงก์นะครับบอกว่ากดตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะมีคริปโตเคอเรนซีแจกฟรีให้นะครับเป็นการ หลอกลวงล่อเหยื่อนะครับให้กดคลิกดังกล่าวนะครับซึ่งล้วนแต่เป็นข้อมูลเท็จนะครับ ทั้งนี้ครับถ้าหากท่านไหนพบบัญชีปลอมพบเพจปลอมนะครับหรือว่าโซเชียลมีเดียใดๆที่มีการแอบอ้างโลโก้หรือว่าชื่อของตลาดหลักทรัพย์นะครับรวมทั้งชื่อและภาพของผู้บริหารตลาดหลักทรัพย์นะครับ แล้วก็อาจจะมีนักลงทุนต่างๆคนที่มีชื่อเสียงในแวดวงการลงทุนต่างๆเนี่ยก็สันนิษฐานเอาไว้ก่อนนะครับว่าอาจจะเป็นการหลอกลวงโดยมิจฉาชีพนะครับพวกนี้มันจะพอมี pattern ให้เห็นอยู่บ้างนะครับจะเอาโลโก้มาจะเอาภาพคนดังๆมานะครับหรือไม่ก็พาดหัวว่ามาลงทุนกับฉันเพื่อรับผลตอบแทน ในตัวเลขที่สูงมากๆ 20-30% หรือบางทีเป็น 100% ต่อปีเพราะฉะนั้นถ้าเจออะไรแบบนี้เนี่ยระมัดระวังไว้ก่อนนะครับแล้วก็ที่สำคัญ ควรจะตรวจสอบข้อมูลให้ชัดเจนเราก็บอกไว้ด้วยนะครับว่ามีแหล่งตรวจสอบข้อมูลอย่าง SET Contact Center 02 009 9999 นะครับหรือว่าส่งอีเมลมาก็ได้ที่ setcontactcenter@set.or.th นะครับซึ่งก็แน่นอนแหละฮะมันก็มีการชี้แจงจากหน่วยงานที่เขาดูแลในเรื่องนี้นะครับอย่างเช่น Taxi Mail เขาบอกว่ามีการชี้แจงเหตุการณ์ด้านความปลอดภัยมีการโพสต์บนโซเชียลมีเดียเพื่อชี้แจงว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็ต้องยอมรับแหละครับว่าทุกวันนี้มิจฉาชีพอย่างที่ผมบอกไปนะครับก็มีความเชี่ยวชาญเพราะฉะนั้นตัวเราเองแก้ที่ตัวเราก่อนนะครับด้วยความรอบคอบนะครับด้วยการตรวจสอบแหล่งที่มาต่างๆนะครับเราไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยมิจฉาชีพมันจะพัฒนาช่องทางในการหลอกลวงให้มันดูแนบเนียนให้มันดูเหมือนจริงมากขึ้นเท่าไหร่ แต่ทางที่ดีที่สุดคือเราป้องกันตัวเราเองป้องกันคนที่เรารักป้องกันเพื่อนของเรานะครับคนในครอบครัวของเราด้วยการให้ความรู้แล้วก็หมั่นตรวจสอบหมั่นตรวจเช็คอย่าเชื่ออะไรง่ายๆนะครับนี่คือข้อความที่ทางตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยอยากจะนำเรียนท่านนักลงทุนมาในวันนี้ครับ